สวัสดีครับ พบกับไทเกอร์มินทีวีอีกครั้งหนึ่งนะครับ อะไรวะเนี่ย เอ่อ วันนี้จะมาคุยถึงเรื่อง Shopee นะครับ ผมมาสมัครแล้วนะครับ ตามที่ผมโพสต์ไป แล้วก็มาดูค่า ไอ้นี่กันดีกว่านะครับ เรื่องของ ค่าส่งที่เขา ออกมาให้เห็นแล้วว่ามัน มีอะไรบ้าง เดี๋ยวขอหารูปก่อน รูปอยู่ไหนวะ ค่าส่งเริ่มต้นที่ สามสิบ ทุกคนอาจจะบอกว่าน้อยเนาะ เพราะว่าผมที่ที่ผมโพสต์ไป เขาบอกค่าค่าเริ่มต้นมันถูกไปหน่อย แต่มันมี incentive ให้ไง เนี่ยมาแล้วนะครับ หนึ่งถึงสามกิโลแรกที่สามสิบหกบาท แต่ว่าอย่าลืมนะ อันนี้มันยังไม่ มันยังไม่ไม่หักค่าธรรมเนียม สี่กิโลอยู่ที่สามสิบแปดบาท ก็เท่าไหร่อ่ะ สี่กิโลหาร สามสิบแปดหารสี่ เก้าจุดห้า เก้าจุดห้า บาท เขาก็บอกว่าเนี่ย ตั้งแต่ห้ากิโลขึ้นไปเนี่ย เฉลี่ยเพิ่มกิโลละแปดบาทห้าสิบ แปดบาทห้าสิบ ก็ถือว่าเยอะนะ เท่า เท่าที่ยังไม่หักอ่ะ มันก็ใกล้เคียงกับโรบิน หรือใกล้ ผมว่ามันใกล้เคียงกับทุกแอปแหละ เพราะว่าตอนนี้มัน มันไม่สามารถ คือมัน มันแค่ตั้งค่า ยังไงอะ ค่าขนส่ง food delivery เนี่ย ให้มันสูงกว่าเจ้าอื่นนิดนึงก่อน คือมันอาจจะไม่ได้แบบเข้ามาผึมแบบ หุนหันพลันแล่นที่แบบ พุ่งขึ้นไปเลย มันตั้งให้เป็นแบบ เป็นมาตรฐานของแอปมันก่อนนะครับ แล้วมันค่อยเติม incentive เข้าไป เช่นตอนเนี้ย อย่างเมื่อวานอย่างเงี้ยที่ผมกดสมัครเพราะอะไร มันบอกว่าให้ร้อยหนึ่งนะครับ เมื่อคุณสมัครณวันนั้น ผมก็เลยสมัคร แต่ไม่รู้มันจะได้ปะ แต่เงื่อนไขมันก็มีอีกถูกปะ คุณต้องวิ่งให้ครบ สิบห้ารอบภายใน เจ็ด วัน คุณถึงได้ หนึ่งร้อย บาท แล้วก็ incentive เนี่ยมันจะให้อยู่ที่ เนี่ยเป็น S point นะครับ ช่วงเวลาปกติมันจะให้อยู่ที่ สอง point อาตีละสอง point แล้วกัน สอง แต้มต่อหนึ่ง ออเดอร์ นะครับ แล้วก็มันก็มีคะแนนอีก แม่งมีคะแนนเหมือนแก๊ปเลยว่ะ คะแนนจากผู้ใช้นะเว้ย อันนี้นะมึง สุดยอด สี่ดาวนะครับ สี่แน่นอนมันตั้งที่สี่ เดี๋ยวต่อไปแม่งมันมีแก๊ปเหมือนแก๊ปอะ สี่จุดห้า สี่จุดเจ็ด สี่ สี่ห้านักหนาไม่รู้ แล้วก็อัตราการรับงานสำเร็จนี่มันแก๊ปเป๊ะเลย เพราะว่ามันจ่ายงานเป็นออโต้แน่ๆดูแล้วอะ มันจ่ายงานเป็นออโต้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เยอะก็เยอะไหมก็สิบ สิบออเดอร์อาจจะยกเลิกได้สอง นะครับ แล้วก็เนี่ยมันบอกว่า ห้าสิบ ห้าสิบ point คือหรือห้าสิบแต้มเนี่ยได้สามร้อยสิบบาท ในในช่วงเวลาเนี่ยสิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสามเอ้ยบ่ายโมง มันจะได้สี่ point นะ แล้วก็ ห้าโมงเย็นถึงทุ่มหนึ่งมันจะได้สี่ point นอกเวลาช่วงปกติมันจะได้สอง point การเลิกแล้วก็ point เนี่ยที่เป็นโบนัสพิเศษเนี่ยมันจะหักสามเปอร์เซ็นต์อันนี้ก็อย่าลืมเมื่อปลายปีก็เมื่อครบหนึ่งปีก็ไปยื่น ขอคืนภาษีได้ ตัดมันจะตัดรอบทุกๆเที่ยงคืนนะครับ ถามว่า ห้า ห้าสิบ point ยากไหมห้าสิบ point หารสอง ก็เฉลี่ยสมมติเฉลี่ยยี่สิบห้ารอบ ถ้างานเยอะไงมันก็มันก็มันก็ มันก็ไม่ยาก สมมุติ <laughs> มันทำไมต้องลิ้นลิ้นต้องพันกัน สมมุติว่า เราได้งานเฉลี่ยสักสี่กิโลก็ได้ สี่กิโลสามสิบแปดบาทถูกปะ เมื่อกี้พื้นฐานคือห้าสิบ point นะครับสี่กิโล แล้วก่อนนะ ยี่สิบห้ารอบ สมมติเราเอาตีเฉลี่ยเลยเอาสักยี่สิบรอบแล้วกัน น่าจะได้ ห้าสิบ point หรือเอายี่สิบห้าไปกันยี่สิบห้า ยี่สิบห้าคูณสามสิบแปด ยี่สิบห้าคูณสามสิบแปดได้ถึงเก้าร้อยห้าสิบบาท เก้าร้อยห้าสิบบาทนะ อันนี้เป็นค่ารอบปกตินะ ยังไม่รวม point บวกอีกสามร้อยสิบบาท เราจะได้วันหนึ่งอยู่ประมาณหนึ่งพันสองร้อยหกสิบบาท ประมาณนี้ ผมว่ามันก็อาจจะไม่ มัน มัน ขึ้นอยู่กับงานก่อน ถ้าเปิดตัวแล้วอัดโปรโมชั่นแรง ยังไง ผมว่า Shopee แม่งได้เปรียบตรงที่ว่า Database แม่งเยอะมาก แล้ว Shopee เนี่ย มี Tencent ของจีนเนี่ย พวก Garena อะไรพวกเนี้ย เป็นแบบ เป็นไอ้นี่เลย ทุนหนา ทุนหนักเลย พอเริ่มต้นน่าจะแบบ ปุ้งปั้งอยู่พอสมควร เนี่ยมันบอกว่าเห็นปะ มันบอกช่วงพีคได้ประมาณสิบออเดอร์ ช่วงเวลาปกติได้ หกออเดอร์ ก็จะได้ประมาณเนี่ย ถ้าช่วงพีคได้สิบใช่ปะก็จะเป็นช่วงที่ ช่วงกลางวันกับช่วงเย็น ช่วงละห้าออเดอร์ ก็ ช่วงเวลาปกติก็จะเป็นช่วงละ สามออเดอร์ ก็จะได้ห้าสิบสอง point แหละ ก็จะได้สามร้อยสิบบาท แล้วก็เนี่ยมันบอกว่าหากไรเดอร์รับออเดอร์ละหนึ่งกิโล เฉลี่ยแล้วก็ประมาณออเดอร์ละห้าสิบห้าบาท ใช่ป่ะ ต่อออเดอร์ ประมาณนั้นแหละ ก็คือผมว่ามันก็ ก็โอเคอะ ถามว่าเริ่มต้นอาจจะถูกแต่อย่าลืมนะมันยังไม่หักอะไรนะ มันก็เลยถูก เออ มันยังไม่หักอะไร อย่าง ไลน์แมน ตอนนี้ก็สี่สิบเท่าไหร่ สี่สิบสอง บาทในกทมใช่ป่ะ อ่า โรบิน ถ้ารับผ่านแอปเทาสกูต้า สี่สิบ อ่า รับผ่านโรบินเอง สี่สิบสาม เริ่มต้น แล้วก็เนี่ยเดี๋ยวดูดิ เดี๋ยวมันต้องมี ต้องมีอะไรเพิ่มแน่ๆ เพราะว่าเริ่มต้นเนี่ย ถ้ามันอัดโปรไม่แรงพอคนขับไม่มา ตอนนี้มันมีแอปหลักของตัวเองอยู่แล้ว ถูกปะ การที่คุณจะมาเสี่ยงกับแอปใหม่เนี่ย ต้องเพิ่มความมั่นใจคืออะไร จ่ายเงินครับ จ่ายเงิน เหมือน เหมือนโรบินเมื่อปีที่แล้วอะ โรบินปีที่แล้วเนี่ย เปิดตัวไม่ค่อยมีใครวิ่งหรอก งานโอ้โห ไกล ส่ง เอส เอ็ม เอส มาบอกว่า ออเดอร์แรกได้ห้าร้อย ปิด ปิดไลน์แมนก่อนเลย กดรับโรบิน โรบินได้มาสามโล กดเลยค่ะ ไม่เป็นไร เอาออเดอร์แรกก่อน <laughs> คือ เอาตัวเงินมาก่อน ไม่ได้ ก็ทุกคนก็งงหมดแหละ พอเห็นตัวเงินส่งปุ๊บ อ้าว กูรับก่อนเลย ช่วงแรกๆนี้จ่ายดี เห็นไหมล่ะ สุดท้ายมันก็ ขึ้นกับว่าคุณ คุณจ่ายให้เท่าไหร่ เริ่ม เริ่มต้นน่ะ แล้วพอจ่ายไปปุ๊บ ลองวิ่งปุ๊บ แล้วมัน work อย่างเงี้ย เขาก็วิ่งให้คุณ Shopee เนี่ยผมมองว่า มันต้องมีอะไรอีกเยอะ มันต้องมีอะไรเยอะกว่านี้แน่ๆ เพราะว่า มันครบ Shopee เนี่ยครบเครื่องกว่าทุกแอปเลยนะตอนเนี้ย เรื่องทั้งกระเป๋าเงิน wallet ที่เป็น Shopee Pay ตอนนี้เขา rebrand มันเป็น Shopee Pay แล้วถูกปะ ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันสั่ง เนี่ย ที่คุณสั่งเนี่ย Shopee Shopee อะไรเงี้ย ก็เป็นอันดับต้นๆเบียดกับ Lazada มาตลอด การไลฟ์ขายของไลฟ์อาหารใน Shopee เนี่ยผมมองว่าแนวเนี้ยเขากำลังเตรียมตัวแล้ว เพราะว่า ใน Shopee เนี่ยสามารถไลฟ์ขายของได้ ต่อไป Shopee อาจจะเป็นเหมือนแพลตฟอร์ม Facebook แพลตแพลตฟอร์มแบบ ไลน์ ก็ได้ ที่แบบทุกคนใช้แบบแชทอะไรเงี้ย แล้วก็ตอบโต้กันระหว่าง ซึ่งกันและกัน ระหว่างลูกค้ากับเรา หรือ ร้านค้ากับเรา อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยแหละ นะครับ ตอนนี้ผมว่า Shopee มันครบเครื่องมากๆ การจ่ายเงินอะไรก็แล้วแต่มัน มัน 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 มันครบเครื่องกว่าหลายๆแอป มันทั้งเนี่ย อีคอมเมิร์ซ สั่งอะ สั่งของนู่นนี่นั่นถูกปะ หลายๆแอปมันยังเป็นแค่ food delivery หรือส่ง ส่งของทั่วไป แต่อันเนี้ยมันครบเครื่อง มันครบรสอะ แน่นอนเลย ต้องลองนะครับ เดือนหน้า เขาน่าจะนัดวันอบรมเดือนหน้านะครับ แล้วก็ เริ่มวิ่งตุลา เรื่องซื้อกระเป๋าเหรอ ผมมีกล่องไลน์แมนอยู่แล้ว แต่ผมซื้อแหละ มันต้องซื้ออยู่แล้ว อาจจะซื้อเสื้อ ซื้อชุดเล็กอะ กล่องใบเล็กไม่ใช่ช่องของ Shopee ใช่ปะ แล้วก็เสื้อแขนยาว มันก็จะสะดวกหน่อย ถ้าสมมติว่า Shopee ไม่มีงาน เราก็สวมของแอปอื่นเข้าไปได้ไง เพราะว่าถ้าเสื้อเสื้อที่สวมผมมองว่ามันน่าจะไม่หนาวน่าจะใส่ไม่ไม่ร้อนมาก แต่ถ้ามีตัวเดียวเนี่ย โอ้โห ใส่กันขี้เกลือขึ้นเลยนะครับ ก็นั่นแหละนะครับ ก็ถือว่าผมมองว่ามันเป็นเส้นทางใหม่ที่เราต้องลอง หลายๆคนอาจจะคนคนที่วิ่งแอปที่ทุกคนวิ่งกันอยู่แล้วเนี่ย เขาอาจจะไม่ชอบ แต่สำหรับผมแล้วเนี่ยต้องลองนะครับ เช่นบางคนบอกว่าฉันวิ่งไลน์แมนอยู่แล้ว ฉันได้เยอะอยู่แล้ววันหนึ่ง มีคนนึงมาบอกว่า พันแปดร้อย ต้องวิ่งไลน์แมนถึง สี่สิบ รอบ เยอะมากเลยนะ พันแปดร้อย เนี่ยต้องวิ่งประมาณตั้งแบบเช้า หกโมงถึงหนู่น สองทุ่ม หกโมง หกโมงเย็นประมาณ สิบสองถึงสิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งผมว่ามันใช้เวลาเยอะมากๆจนแบบเยอะไปไหนนะครับ แล้วสภาพร่างกายเราจะแบบทรุดโทรมไปเรื่อยๆ เพราะอากาศทั้งร้อน เจอทั้งร้อนหนาว อย่าลืมนะครับ ร่างกายเรามีจุด มีจุดพีคของมันอยู่ ณ วันหนึ่งถ้ามันไม่ไหวจริงๆอ่ะ มันอาจจะชัตดาวน์ตัวเองได้ เดี๋ยวต้องลองนะครับ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่ง ถ้าไปอบรมปุ๊บเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะครับ โอเค อย่าลืมกดติดตามนะครับ กด ซับสไครบ์ ช่อง เอ็ม เอ็น ที วี ด้วยนะครับ